ฮัลโหล สวัสดียามเช้าค่ะ ชิคาโก ตอนนี้ ท้องฟ้าชิคาโกก็มีแสงเรืองรองแล้วนะคะ แม่กระต้อยพักอยู่ชานเมือง สวยงามมากค่ะ ท้องฟ้าบนโลกนี้ มีอะไรสวยงามมาก ขณะนี้พศสองศูนย์สองศูนย์ คศสองศูนย์สองศูนย์ โลกเรามีอยู่ด้วยความสงบร่มรื่น ท้องฟ้าชิคาโกอเมริกาวันนี้ สวยงามนะคะ แม่กระต้อยพักอยู่ชานเมือง เพื่อจะเข้าไปพบเพื่อน นัดกับเพื่อนไว้แล้วก็จะท่องเที่ยวต่อไป ในในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ แม่กระต้อยก็นำภาพนี้มา มาให้ท่านทั้งหลายฟังเมื่อวานนี้ ท้องฟ้ามีเมฆมากนะคะ ตอนที่แม่กระต้อยเดินทางมาจากทางด้านนิวยอร์กไปไปเยี่ยมชม น้ำตกไนแองการาแล้วเข้ามาขับมาทางที่ชิคาโกเป็นเวลาสิบหกประมาณสิบกว่าชั่วโมงค่ะ เพื่อมาเยี่ยมเยือนเพื่อนและชื่นชมอเมริกาอันสวยงามอลังการนะคะ เช้านี้เราก็ตื่นขึ้นมาแล้วพบท้องฟ้าที่สวยงาม ก็เลยต้องถ่ายภาพอันนี้มาให้ท่านทั้งหลายได้ชื่นชม กล่าวถึงมนุษยชาติในปีนี้ คือคศสองศูนย์สองสอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ โลกเราสวยงามและสงบสุข อยู่ด้วยความอยู่เย็นเป็นสุขขอให้มนุษยชาติของเรามีความสุขความเจริญความสงบแบบนี้ ไปนานๆนะคะ แม่กระต้อยก็นำภาพสวยๆมาฝากทุกท่านในรุ่งอรุณของวันนี้นะคะ ขอให้โลกเรามีแต่ความสุขสงบ ร่มเย็นตลอดไปนานๆนะคะ สวัสดีค่ะ โลกที่สวยงามท้องฟ้าชิคาโกอเมริกาค่ะ